ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปถ่ายงานก่อนส่งเหมือนเดิมเลยนะตัวนี้จะเป็น ปรีคอสสามทางนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับตัวนี้ มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับตัวนี้นะนะครับก็ สวยงามนะครับราคาไม่แพงแล้วก็เสียงดีนะครับนะครับสามารถเล่นสองทางได้นะครับตัวนี้เล่นสองทางได้แล้วก็ แยกเบสกลางแหลมอิสระเหมือนเดิมเลยนะครับครับตัวนี้มีของเข้ามาทีละสิบสองตัวเท่านั้นนะครับถ้าหมดก็ต้องรอประมาณสักครึ่งเดือนนะครับ นะครับ ครับตัวนี้เป็นตัวที่มีสวิตช์ boost นะครับตัวนี้ราคา สี่พันห้าร้อย นะครับตัวนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนจะเอา boost แบบเนี้ย ราคาก็จะบวกขึ้นมา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับส่วนตัวนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับต่างกันตรงไหนต่างแค่สวิตช์ boost นะครับตัวนี้ก็ ไม่มีสวิตช์ boost นะครับตัวนี้มีสวิตช์ boost ก็คือท่านไหนที่ชอบแรงๆก็ยกขึ้นนะครับเนี่ย boost เบส boost แหลม boost กลาง boost เบสนะครับอยากจะได้แรงแค่ไหนก็ยกเอานะครับจริงๆแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอแล้วแต่ว่า ตัวนี้สำหรับคนที่บ้าพลังนะครับ <laughs> นะครับชอบในสไตล์ความรุนแรงก็ต้องแบบเนี้ยนะครับ นะครับตัวนี้เป็นของลูกค้าอยู่ภูเก็ตนะเจ้าเดียวที่สั่งคอร์สปั่นนะครับนะครับแล้วก็ตัวล่างนะครับเป็นลูกค้าอยู่สปปนะครับลูกค้าอยู่สปปลาวนะครับก็ ขอบพระคุณลูกค้าทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงเลยนะที่ไว้ใจใช้บริการนะครับ แล้วก็มีอีก ยังทำไม่เสร็จนะครับก็อีกหลายเครื่องอยู่นะครับจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่พันห้าร้อย ราคานี้เป็นราคาอ่า แบบโอนนะครับถ้าท่านไหนเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทแล้วก็จะมีมัดจำด้วยนะครับ ก่อนส่งนะครับ เดี๋ยวลอง อ่าเทสเสียงให้ฟังนะครับตัวนี้เวลาใช้งานก็เหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับเนี่ยต้องเร่ง master ก่อนนะนะครับอันนี้ก็คือย้ำกันบ่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวจำไม่ได้นะครับเริ่มแรกเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าจะเร่งตัวไหนก่อนก็ให้ปิดตัวนี้ก่อนปิดปิดปิดนะครับปิดหมดเลยแล้วก็ให้เร่ง master สัญญาณมาจากโทรศัพท์ให้เร่งสุดเลยนะครับ เนี่ย ถ้าไฟมันวิ่งประมาณนี้ก็แสดงว่าสัญญาณมาแรงแล้วถ้าเกิดไฟมันไม่วิ่งเนี่ยแสดงสัญญาณมาเบานะครับเพราะฉะนั้นถ้าสัญญาณมาเบาเนี่ยเรามาเร่งตรงนี้แรงก็ไม่มีเสียงครับเสียงออกเบานะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูไฟวิ่งเป็นหลักนะครับเนี่ย เนี่ยเกือบเกือบติดแดงเนี่ยแสดงว่ามาแรงแล้วก็เร่งเราอยากเล่นเสียงอะไร เนี่ยพอเราแต่งได้ดังใจแล้วเราก็มาคุมตรงนี้เอา นะครับเราแต่งสมบูรณ์หมดแล้วเราก็มาคุมตรงนี้เอา ประมาณนี้นะครับสนใจก็สั่งได้นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับราคานี้รวมค่าจัดส่งให้นะครับอันนี้ก็คือราคาแบบโอนนะถ้าท่านไหนจะเก็บปลายทางนะครับก็มัดจำนิดหน่อยนะครับที่เหลือไปเก็บปลายทางได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณครับ